พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยคริสเตียน อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับประทานปริญญาบัตรรวม ห้าร้อยหกสิบสี่ คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายต่างได้อุตสาหะศึกษาจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาตรีและปริญญาโท ย่อมได้รับการยกย่องเชื่อถือว่าเป็นผู้มีวิชาความรู้ดี มีสติปัญญาสูง และมีคุณธรรมความดีมั่นคง การได้รับการยกย่องเชื่อถือนี้นับเป็นเกียรติที่บัณฑิตควรจะภาคภูมิใจ เพราะวิชาความรู้สติปัญญาและคุณธรรมความดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ยิ่งในการเกื้อหนุนส่งเสริมแต่ละคน ให้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานได้ดีมีประสิทธิผล เนื่องจากวิชาความรู้จะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการใช้ปฏิบัติงาน สติปัญญาเป็นตัวการนำวิชาความรู้ไปใช้ให้ถูกต้อง ส่วนคุณธรรมความดีจะคอยกำกับความประพฤติปฏิบัติตนของบุคคลนั้นให้ตั้งอยู่ในทางที่ถูกที่ควร บัณฑิตทุกคนจึงควรพิจารณาให้เห็นถึงคุณค่าและประโยชน์ของวิชาความรู้ สติปัญญา และคุณธรรมความดีตามที่กล่าวมา แล้วพยายามรักษาไว้ให้เหนียวแน่น พร้อมกับอบรมสร้างสมให้ในตนมียิ่งยิ่งขึ้นไป หากบัณฑิตทั้งหลายทำได้เช่นนี้ นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ธำรงเกียรติของบัณฑิตให้เป็นที่ยกย่องเชื่อถือไว้แล้ว ยังจะมีศักยภาพเพิ่มพูนยิ่งขึ้น อันจะทำให้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานประสบความสำเร็จก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง และความร่มเย็นเป็นสุขแก่ตนเอง สังคม ตลอดจนประเทศชาติได้ดังที่มุ่งหวังอีกด้วย